บรรยากาศยามเช้าในสวนทุเรียนกลางนาของเรานะครับ ที่เชียงรายเนาะ ช่วงนี้ฝนตกครับสามวันมานี้โอ้โหตกทุกวันเลย นะครับ ดูพื้นน้ำเลยครับ เจอะแฉะเลยครับ พื้นสวน ตรงบริเวณนี้นี่ต้องได้เอาดินมาเติมครับ เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน เอาดินมาเติมอีกแน่นอนครับ ช่วงนี้ใบเหลืองเลย เนี่ยครับ ผม เสียอารมณ์มากเลยดูร่องรอยของไอ้พวกแมลง เนี่ย ไอ้พวกแมลงด้วงหนวดยาวอะไรพวกนั้นอะ ดูสิครับ ด้วงหนวดปมจุดเหลืองอะไรพวกนั้นอะมันแทะดู โอ้โห นี่ครับ ดูรอยแทะมัน นี่ขนาดผมเอาเอาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ผง ป้องกันกำจัดแมลงแบบดูดซึมมาโรยบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ พ่นยากำจัดแมลงไม่ค่อยได้เนาะ พ่นวันนั้นก็ ถัดมาอีกสองวันฝนตกซะก่อนอันนี้รอยไม่รอยไม่นานเลยนะครับเนี่ย ยังไม่ค่อยคล้ำเลยนะดูสิมันแทะเปลือกต้นนี้เจอหนักเลย นะครับ ดูสิ เปลือกทุเรียนของเราไม่เหลือเลย เป็นศัตรูตัวสำคัญของทุเรียนเลยนะครับ ไอ้ด้วงหนวดปมอะที่ตัวเหลืองๆลายๆดำๆนั่นนะครับสำคัญมากๆตัวนั้นนะครับ